พาท่านจิรภพมา
ค่ะ
พี่กระดกพามาเองเลยครับ
ใช่เห็นไหมคะ
ไม่ ไม่ต้องพูดอะไร
ครับ
นะต้อนรับนะคะพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดชนะคะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสวัสดีค่ะ
เชิญครับเชิญ
เมื่อสักครู่เพิ่งพูดถึงเองค่ะท่านคะ
คุณต้นวรเทพกลัวท่านมากเลยฮะ
นี่ใช่ใช่พยายามยืนตัวสั่นตลอดเวลาค่ะ
คือผมอ่ะเป็นมิตรกับตำรวจ แต่ว่าตำรวจไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับผมเท่าไหร่
ทางทางนี้เลยค่ะพี่ก้องค่ะ
เป็นมิตรนะครับผม
ทางนี้นะคะ
โชว์ตัวนิดนึง
นี่นะคะ
ให้ให้ดู
ให้พี่ต้นอยู่ใกล้
ตำรวจมากนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
นี่ต้นสถาพรนี่อายุสี่สิบเก้านะครับพลตำรวจโทอ่ะ
คือพี่กนกจะบอกว่าผมแก่แล้วใช่ไหมฮะ
โอ้แก่เยอะ
ยังหนุ่มยังหนุ่ม
โอ้เห็นเห็นแต่ในจอดู
ค่ะ
เหนื่อยมากไหมครับช่วงนี้
ก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับชินแล้วครับก็เป็นอย่างนี้ทุกวัน
ตอนที่ท่านอยู่ข้างนอกบอกรับเผือกร้อน
นี่นี่
สถาพรก็จะฝากไป
สักครู่เลยครับดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์เดี๋ยวเพิ่งฝากท่านเลยครับ
ค่ะเรื่องพรรคก้าวไกลนะคะ
ก้าวไกล
รบกวนฝากท่านด้วย
พรรคก้าวไกลก็ฝากเหรอ
ฐานกบฏไง
คือเราฝากสดๆแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ฝากสดๆแบบ
เรารับคำฝากจากทางด้านของดรอานนท์ค่ะ
ท่านจะพูดอะไรสักหน่อยไหมฮะ
ก็ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเมื่อกี้คุยนอกรอบว่ารับเผือกร้อนประจำนะครับเพราะว่าคดีที่คดีใหญ่ๆคดีที่มัน สุ่มเสี่ยงอะไรต่างๆเนี่ยส่วนมากก็จะมาที่ผมส่วนใหญ่ก็เราก็เราก็เป็นผู้บริหารนะครับเป็นผู้บัญชาการก็ต้องรับผิดชอบนะครับคือรับทั้งผิดทั้งชอบก็ต้องบริหารให้ดีนะบริหารให้มันออกมาดีที่สุดให้ได้ครับวิธีคิดผมง่ายๆก็คือเน้นทำตรงไปตรงมานะครับทำถูกให้เป็นถูกทำผิดให้เป็นผิดนั่นคืออาชีพผมนะครับก็ทำแค่นั้นคิดแค่นั้นก็เลยก็จะไม่เครียดมากก็จะรู้สึกชินกับมันไปแล้วนะครับเจอเรื่องอะไรที่มันท้าทายก็เราเน้นแค่ทำตรงไปตรงมานะครับแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไปกลัวไปเกรงใครแล้วก็ไม่ได้ไปเข้าข้างใครก็คิดแค่นั้นนะครับ
คดีใหญ่ๆบางคดีเนี่ยก็คือท่านอื่นเอ่อกลุ่มบางเหียนมาแต่อยู่ๆก็มาอยู่ที่ท่านใช่ไหมเปลี่ยนกลางคันเยอะมากนี่ท่านก็เลยบอกโอ้โหรับแต่ละคดี
ยังดีนะครับเงินริมรั้วท่านไม่ได้รับ
ครับผม
เงินริมรั้ว
ครับผม
คือไปแขวนริมรั้ว
คือคือแสดงว่าท่านต้องมีท่านก็มีฝีมือไง
คน
คดีใหญ่ๆก็มาอยู่ที่ท่านนะฮะ
ท่านบอกว่าแบ่งให้หน่วยอื่นทำบ้างเฮ้ย มาที่ผมเยอะแล้ว
นี่ขอบพระคุณนี่พี่กนกกำลังจะฝากไปถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือเปล่า
ขอบคุณนะคะพี่ต้นขอบคุณ
ขอบคุณที่มา Happy Birthday เราขอบ
คุณนะครับขอบคุณครับ
ไปด้วยค่ะ
มวยก็จะให้ผมไปกับ
พี่ต้นเขาเลิ่กลั่กตลอดเวลาหนูไม่ หนูไม่รู้ว่าเขามีคดีอะไรค่ะเขาเลิ่กลั่กมาก
นี่แหละสิ่งที่พี่ต้นกลัวก็คือทำผิดให้เป็นผิดทำถูกให้เป็นถูกพี่ต้นเลยกลัวตรงนี้แหละครับ
ไม่ต้องเถียงแล้วต้นขนาดนี้
ไม่เถียงครับไม่เถียง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ก้องค่ะขอบคุณนะคะ
เอ๊
คะ
วันนี้ผมก่อนเดินเข้าสตูผมก็
ผิดเท้าหรือเปล่า
ลองดูแล้วนะ ว่าข้างไหนอ่ะอ่ะนี่ก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ครับ
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์แล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะฮะที่ได้มาอวยพรวันเกิดพวกเราชาวท็อปนิวส์
ครับ